สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอ เรื่อง มนุษย์ใช้ประโยชน์จากผลและเมล็ดด้านเส้นใย จัดทำโดย นางสาวสุภตา ปัตไต เลขที่ ยี่สิบเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง เสนอ คุณครูกชพร แสงศรี หนึ่ง เส้นใยฝ้าย มีลักษณะแบนค่อนข้างตัน มีผนังเซลล์หนา เส้นใยเกาะกันทำให้มีความเหนียวและแข็งแรง นิยมนำไปปั่นเป็นเส้นด้าย ภาพที่หนึ่ง ผลฝ้ายที่แตกเห็นใยสีขาวที่หุ้มเมล็ด ภาพที่สอง เป็นการนำใยฝ้ายที่ไปปั่นแล้วกลายเป็นเส้นด้าย และภาพที่สาม ผ้าฝ้ายซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากใยฝ้าย สอง เส้นใยนุ่น นำส่วนที่อยู่ในฝักมาแยกส่วนในออกจากเมล็ด เส้นใยนุ่นมีลักษณะสั้นมาก ไม่สามารถนำไปปั่นเป็นเส้นได้ มีความเหนียวน้อย ลักษณะกลวง มีน้ำหนักเบา และมีไขมันเคลือบอยู่ จึงไม่เปียกน้ำ นิยมนำใยนุ่นไปใส่ในหมอน ภาพที่หนึ่ง ฝักนุ่น ภาพที่สอง เป็นใยนุ่นที่แยกส่วนของเส้นใยออกจากเมล็ด และภาพที่สาม หมอน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของใยนุ่น ขอบคุณที่รับชมนะคะ